โอ้ มีเอฟเฟกต์โอ้โห สุดยอดนะฮะ เอาละครับน้องๆอยู่กับพี่วิกกันอีกแล้วเช่นเคยกันนั่นเองซึ่งวันนี้นะครับน้องๆพี่มี mod มานำเสนอน้องๆทุกท่านกันนั่นเองสำหรับใครที่เป็นสาย mining นะฮะคลิปวิดีโอนี้ไม่ควรพลาดอย่างแน่นอนนะฮะนั่นก็คือเครื่องขุดหินอัตโนมัติกันนั่นเองอ่ามันจะเป็นยังไงถ้าน้องๆพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับแต่ก่อนเราจะไปเล่นกันสำหรับผู้ที่ชอบวิดีโอนี้อย่าลืมไลค์อย่าลืมแชร์นะฮะและอย่าลืมกดติดตามกด subscribe ผมด้วยนั่นเองซึ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแพ้ตามคลิปใหม่ของเราด้วยนั่นเองซึ่งตอนนี้นะครับน้องๆสามารถกดถึงช่องเราได้แล้วรับข่าวสารใหม่ๆกันด้วยนั่นเองและสุดท้ายนี้นะครับน้องๆสามารถติดตามอินสตาแกรมของพี่ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะฮะและตอนนี้นะฮะทุกคนเราอยู่ด้านหน้าภูเขาลูกใหญ่ลูกหนึ่งเลยนั่นเองนะฮะและดูเหมือนกับว่ามันจะมีช่องน้อยๆอยู่นะฮะให้เราเนี่ยสามารถได้ใช้เจ้าเครื่องขุดตัวนี้ได้เลยนะฮะซึ่งเครื่องขุดตัวนี้นะครับน้องๆมันเป็นอะไรที่ดีงามมากๆเลยนะฮะสำหรับใครที่กำลังเป็นสาย mining ด้วยนั่นเองนะฮะเพราะเครื่องตัวนี้นะครับเราสามารถทำการ craft ได้ด้วยนะฮะเราจะทำการลองทดสอบนะฮะคุณผู้ชมโดยที่เราเนี่ยจะอยู่ด้านหน้าถ้ำเลยละกันนะฮะคุณผู้ชมนี่แล้วก็ทำการวางไว้ในรูปแบบนี้นะฮะแต่ดูเหมือนกับว่าหัวมันน่าจะออกมาทางนี้นะเนี่ยคุณผู้ชม <laughs> ถ้างั้นเราต้องวางด้านนี้อ่า พอเราวางเครื่องไปในรูปแบบนี้ปุ๊บนะฮะคุณผู้ชมแน่นอนฮะทุกคนว่ามันเป็นไอเทมชิ้นหนึ่งนะฮะไอเทมชิ้นนี้นะครับจะกินพลังงานด้วยนั่นเองนะฮะซึ่งพลังงานที่มันต้องการนะฮะนั่นก็คือ coal นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องมี coal ก่อนนะฮะถ้าเราไม่มี coal นะฮะเราก็ไม่สามารถใช้งานเจ้าเครื่องตัวนี้ได้นั่นเองนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะทำการแบ่งครึ่งไปสักประมาณเอ่อสิบหกแล้วกันนะฮะคุณผู้ชมเพราะผมไม่รู้กันว่ามันจะต้องใช้พลังงานมากน้อยขนาดไหนนะฮะหลังจากนั้นก็ทำการเปิดสวิตช์เครื่องเลยนะฮะ on ไปนะฮะแค่นั้นเองคุณผู้ชมโอ้ มีเอฟเฟกต์โอ้โห สุดยอดนะฮะซึ่ง area ที่มันจะขุดนะครับน้องๆมันอยู่ที่สามคูณสามนั่นเองนะฮะเอาเรื่องนะเนี่ยทุกคนโอ้โห แล้ว mod ตัวนี้นะฮะก็ถูกอัปเดตมาเรื่อยๆแล้วด้วยนั่นเองนะฮะเป็นไงทุกคนโอ้โห ขุดได้ดีมากๆเลยนะฮะแล้วขุดกลางอากาศได้ด้วยคุณผู้ชม โคตรโกงนะอะไรมันจะโกงขนาดนี้วะเนี่ยคุณผู้ชมโอ้โห โคตรแจ่มแมวเลยนะฮะนี่ขุดลงไปเรื่อยๆนะฮะและดูเหมือนกับว่าอะไรที่เป็นแร่นะฮะคุณผู้ชมมันก็สามารถขุดให้เราได้ด้วยเอ้ยอันนี้ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะฮะเราขอดูเชื้อเพลิงหน่อยละกันนะครับทุกคนเหมือนกับว่าเชื้อเพลิงเนี่ยกินน้อยมากๆนะฮะมาตั้งแต่ตรงต้นตรงนู้นนะฮะจนถึงมากลางของภูเขาแล้วนะฮะมันกินไปแค่ประมาณสิบกว่าโคได้นะฮะยังไม่ถึงสิบโคเลยด้วยซ้ำเลยทุกคนอันนี้ถือว่าเป็นอะไรที่น้อยมากๆเลยนั่นเองนะฮะก็เป็นอะไรที่ดีนะฮะคุณผู้ชมอ่าเหลือเก้าแล้วคุณผู้ชมเราก็สามารถทำการเพิ่มเติมให้มันได้นะฮะสักประมาณสิบชิ้นละกันนะครับแต่ประเด็นคืออะไรรู้ไหมฮะคุณผู้ชมเราจะทำการ off มันยังไง นั่นคือสิ่งที่ผมเนี่ยสงสัยมากนะฮะหรือว่าเราจะต้องทำการดึงในส่วนของ coal มันออกมาฮะคุณผู้ชมอ่ะถ้าเกิดเราทำการดึง coal ออกมานะฮะเอ้ยมันยังมีในส่วนของเชื้อเพลิงหลงเหลืออยู่นะฮะอารมณ์เหมือนกับว่าเรากำลังใช้เตาเผาอะครับน้องๆแล้วภายในเตาเผาเนี่ยมันก็ยังมีเชื้อเพลิงเหลืออยู่นั่นเองอ่าตอนนี้เชื้อเพลิงหมดไปเป็นที่เรียบร้อยละนะครับหลังจากนั้นนะฮะเราก็แค่ทำการต่อเติมให้มันนะฮะแล้วเราก็ทำการกด on นะฮะแค่นั้นเองนะฮะถือว่าเป็นอะไรที่ simple มากๆเลยนะฮะเออก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีงามนะฮะขุดได้เร็วมากๆเลยนะฮะน้องๆทำเป็นเล่นไปนะครับแต่ข้อเสียของมันเนี่ยก็ใช่ว่ามันจะไม่มีนะฮะทุกคนว่าข้อเสียของมันเลยก็คือเราไม่สามารถทำการ control มันได้นะฮะเรียกง่ายว่ามันตรงได้อย่างเดียวเท่านั้นนะฮะไม่สามารถทำการ back กลับมาได้นะฮะหรือจะไปทางซ้ายไปทางขวาอะไรประมาณนี้นะฮะมันไม่สามารถทำได้เลยนั่นเองนะฮะซึ่งอันนี้เนี่ยถือว่าเป็นอะไรที่ fail หน่อยหนึ่งนะฮะสำหรับใครที่เป็นสาย mining นะฮะแล้วก็คาดหวังกับเจ้าเครื่องตัวนี้ไว้นะฮะแต่เอาเป็นว่าช่างมันเถอะฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะลองไปดูดีกว่านะฮะว่าเราเนี่ยสามารถขุดอย่างอื่นกันได้หรือเปล่านั่นเองนะฮะถ้าเกิดเป็นต้นไม้ล่ะทุกคน <laughs> ผมอยากลองดูอ่ะทุกคนถ้าเกิดสมมติว่าเป็นต้นไม้เนี่ยมันสามารถทำการขุดได้หรือเปล่านะฮะแถวนี้มีต้นไม้ไหมคุณผู้ชม แถวนี้ก็มีต้นไม้อยู่นะฮะถ้างั้นนะครับคุณผู้ชมโอเคอ่าเราจะลองอะไรที่มัน easy easy แล้วก็เห็นง่ายๆใช่ไหมอ่ะถ้างั้นลองตรงนี้แล้วกันนะครับแล้วก็ทำการใส่เชื้อเพลิงเข้าไปนะฮะดูดิคุณผู้ชมว่าเราใส่เชื้อเพลิงเข้าไปในรูปแบบนี้แล้วนะฮะมันสามารถตัดต้นไม้ให้เราได้หรือเปล่านั่นเองนะผมว่าได้ว่ะทุกคนคุณผู้ชมเชื่อไหมผมว่ามันน่าจะทำได้อยู่นะฮะได้ปะได้ปะไหนดูดิดูดิได้ไหมคุณผู้ชม โอ้ ได้อยู่คุณผู้ชมโอเค แบบนี้ก็ค่อยหวานหมูหน่อยนะฮะดินสามารถขุดได้นะฮะแล้วก็หินสามารถขุดได้ต้นไม้ก็สามารถขุดได้นะฮะแถมสามารถลอยกลางอากาศได้ด้วยคุณผู้ชม <laughs> อันนี้โคตรเกรียนนะฮะ แล้วถ้าเกิดสมมุติว่ามันเป็น bedrock ล่ะครับน้องๆ เออ bedrock นี่ก็ถือว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจนะฮะ ว่าหลายคนน่าจะทราบมันดีนะฮะว่า bedrock เนี่ยมันเป็นบล็อกที่แข็งแกร่งมากๆเลย เพราะฉะนั้นนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวเราจะลองไปดูกันดีกว่านะฮะว่าเราสามารถใช้เจ้าเครื่องตัวนี้นะฮะขุดเจ้าตัว bedrock กันได้หรือเปล่านั่นเองนะฮะ ลงมาด้านล่างสุดเลยคุณผู้ชมไหนดูดิ ผมขอทำการหา area แป๊บนะฮะ มันขุดลงไปข้างล่างตรงๆไม่ได้ครับน้องๆ <laughs> อันนี้โคตร fail นะฮะ อ่า ทางนั้นลงมาชั้นนี้แล้วกันนะฮะ ชั้นนี้เป็น วาย สิบ นะฮะ ก็ยังไม่ลึกพอนะฮะคุณผู้ชม มีตรงไหนที่ลึกมากกว่านี้บ้าง ถ้าเกิดตรงอื่นที่ลึกมากกว่านี้เนี่ยคุณผู้ชมเหมือนกับว่าเราจะเจอในส่วนของลาวาแล้วนะฮะ ถ้างั้นเอาเป็นชั้นนี้ก็ได้คุณผู้ชม แล้วก็ทำการปรับเป็นครีเอทีฟออกไปนะฮะ หลังจากนั้นนะฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะทำการขุดลงไปข้างล่างนะฮะ สักประมาณเออนี่ไงคุณผู้ชม <laughs> ชั้นนี้ก็ได้อยู่คุณผู้ชมโอเค หลังจากนั้นนะฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะเริ่มปฏิบัติการนะฮะการวางเครื่องไปแล้วกันนะฮะโอ้โหแถวนี้ลาวาเยอะมากเลยครับน้องๆโอ้โหให้ตายเถอะนะฮะโอเคทำการวางเครื่องขุดไว้ตรงนี้นะฮะคุณผู้ชมแล้วก็มาทำการใส่เชื้อเพลิงกันนะฮะเรามาลองดูกันฮะคุณผู้ชมว่ามันสามารถขุดได้หรือเปล่าหนึ่ง สองสามไปนะฮะคุณผู้ชมดูดิคุณผู้ชมว่าขุด bedrock ได้ไหมนะฮะอย่าบอกนะว่า โอ้ my god คุณผู้ชมฮะมันขุด bedrock ได้คุณผู้ชม แต่เหมือนกับว่ามันขุด bedrock ไปปุ๊บนะฮะคุณผู้ชมหิน bedrock เนี่ยเราไม่ได้นะฮะเราได้อย่างอื่นแทนนั่นเองนะฮะเรียกง่ายว่าขุด bedrock ปุ๊บนะฮะแล้วก็ bedrock ก็แตกไปเลยนั่นเองนะฮะเอาจริงๆนะนะคุณผู้ชมมันสามารถขุด bedrock ได้ขนาดนี้นะฮะเราไม่ต้องไปคาดหวังอะไรกับมันแล้วนะฮะคุณผู้ชมว่ามันสามารถทำได้ในรูปแบบไหนบ้างนะฮะว่าขนาด bedrock ที่แข็งแกร่งที่สุดภายในเกม Minecraft เนี่ยมันยังสามารถขุดได้เลยนั่นเองนะฮะและเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมคือ mini mod นะฮะที่เรามารีวิวกันภายในวันนี้นะฮะดูเหมือนว่าจะเป็นอะไรที่ easy ใช่ไหมฮะคุณผู้ชมแต่ว่าสาย mining นะฮะต้องถูกใจเครื่องขุดตัวนี้อย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นนะครับคุณผู้ชมสำหรับใครที่ชอบวิดีโอนี้อย่าลืมไลค์อย่าลืมแชร์นะฮะแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ผมด้วยนั่นเองส่งกำลังใจให้ผมด้วยแพ้ตามคลิปใหม่ของเราด้วยนั่นเอง ซึ่งตอนนี้นะครับน้องๆสามารถกดติดตามช่องเราได้แล้วเพื่อข่าวสารใหม่ๆกันด้วยนั่นเอง ก็วันนี้นะครับผมก็ต้องขอลาไปก่อนละกันโอกาสหน้าเจอใหม่ครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายโอ้โหเราเจอ diamond ด้วยฮะทุกคน